สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ตุลากันวันนี้ ที่บ้านครูคำพันธ์ค่ะจะตำส้มค่ะพี่น้อง อันนี้บักอึกเด้อเนี่ยค่ะ พี่น้องครูคำพันธ์เก็บมาหลังบ้านป้าจ้อยหลังบ้านพี่สาว ตำพริกเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง ทีนี้ก็จะเป็นบักอึก เอาบักอึกใส่ก่อนเด้อค่ะ ครูคำพันธ์ได้เครื่องกระตาเมื่อเช้าเนี่ยค่ะบักอึกอะ แซ่บแซ่บเด้อเนี่ย เอาขนมันออกเด้อค่ะ พี่น้อง บักอึกเนี่ยเขาต้องเอาไปล้างแล้วเอาขนออกเด้บางคนตำขนใส่น้ำค่ะ กินบ่ได้เลยเด้ค่ะ พี่น้องยาเด้อค่ะ ต้องเอาขนมันออกก่อน ขนบักอึกขนบักหนาวที่เก็บมากับครูแพทย์ค่ะโอ้ย ได้กินบักหนาวก็น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บไรเนี่ย มาเด้อมากินน้ำกันเด้อค่ะ มะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ยบักอึกใส่อีกหน่อยกันเด้อกูด่ะ คุมพันจัดการเองเลยค่ะเมื่อเช้า ล้างเอง ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอามะเขือใส่ด้วยนี่ค่ะ มะเขือก็เก็บมาจากนาพี่น้องเอ้ยเนี่ยกว่าวาดอ่อนอ้วรั่ว เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันเด้อบัดเนี่ย บักหนาวนี่บ่น่าจีพอเด้หน่อยนึงอะใส่อย่างน้อยให้มันจี๊ดจัด คำว่าตำส้มนี่มันก็ต้องออกเปรี้ยวน้ำเด้อค่ะพี่น้อง พอแล้วบักอึกใส่แล้ว อันนี้ก็คือ น้ำปลาร้า น้ำตาลนิดนึงผงนัวนิดนึงใส่ลงไปค่ะพี่น้องสูตรโค้งพันนี่แบบ ตำส้มบ่ซิมนะค่ะพี่น้อง แบบว่าโอเคเลยนะ ตำยั่ว ครูแพทย์มาไทยใกล้ๆตอนยั่ว นี่ค่ะยั่ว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  โอ้ยเครื่องพี่น้อง บักอึกสองหน่วย มะเขือเทศ โอ้น้ำลายแตกแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา บัดทีนี้เอาบักกอใส่บักกอก็เอามาจากหนาแม่นบ่แพทแม่นบ่ครูแพท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนี่ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะมื้อเนี่ยมาเด้อ กินส้มบักกอ ใหญ่กับโขงพันเด้อค่ะเด้อบัดเนี่ย พี่แพทครูแพทเอามาไทยใกล้ๆ ครูแพทไทยลงไปในโคกให้พี่น้องเบิ้งเพิ่นเลยพวก ให้ FC เพิ่นได้เบิ้งว่าครูพันตำส้มบักกอเป็นไดน่ากินบ่ค่ะเนี่ยโอ้โห น้ำลายแตกครับพี่น้องบ่ต้องซิมนะคะสูตรคุ้มพันเนี่ยบ่ต้องซิมเลยพี่น้อง แซ่บเลยพอแล้วค่ะตำโดนบ่ได้มันที่เละ คนน่ะโอ้ เทบัวลงเลยบ่เนี่ยนี่ค่ะถาด องค์ประกอบหนาหนา ป๊าดค่ะเบิ้ง โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ตาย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 เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
เครื่องเคียงมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้ เครื่องเคียงมีมะอึก มะอึก
มะเขือ
มะเขือที่เก็บมาจากนาด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
มะแว้ง
แล้วก็
มะเขือยาว
เยอะแยะเลยค่ะมะเขือยาวมะเขือยาวน้อยค่ะพี่น้องเนี่ย อันมันบ่ทันแน่ใหญ่หรอกแต่ว่าอยากก็เลยเก็บมาก่อน นี่ค่ะกินได้เด้อค่ะเด้อเนี่ย กัด บุกเลยล่ะโลดอ่ะเนี่ย ปวดอ่ะป๊าดองค์ประกอบพี่น้องเลย บักพริกบักเขียบักแตงบักกูดบักนาวบักนาว นี่ค่ะใส่องค์ประกอบละมาเด้อค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวตักไปให้คุณแม่กินก่อนนะ ให้คุณแม่ชิมดูก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปให้คุณแม่แช่มชิมก่อนใส่ แม่กินไม่เยอะแม่เผ็ด นี่ค่ะเอาไปให้คุณแม่แช่มกินก่อนนะ แม่จ๋าเอาใส่อะไรอีกไหมเนี่ย เอามะเขือให้แม่หน่อย
เอาขนมจีนให้หน่อย
เผื่อแม่อร่อยขนมจีนอยู่ไหน
อยู่ในฝาชีค่ะ
เอาให้แม่เหรอ
เอาเครื่องเคียงไปกับนั่นน่ะ
ไหน
นั่นล่ะ
โอ้
อันละ
แพทไทยตรงนั้นแหละแพทไทยตรงนั่นเลย แม่จ๋า เดี๋ยวหนู ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวคลิปไปคลิปตอนการกินนะคะขอบคุณมากค่ะเบิ้ง FC ค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะ ขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ